หนูเล็กก่อนบ่ายเผยนิสัยแท้จริงแอฟทักษอร 13 ตุลาคม 2022 นิสัยแท้จริงแอฟ หนูเล็กก่อนบ่ายเผยนิสัยแท้จริงแอฟทักษอร เรียกได้ว่าเป็นตลกหญิงเฮฮาปาจิงโกะแถวหน้าของไทย อย่างหนูเล็กก่อนบ่าย หรือหนูเล็กภัทรวดี ที่ก่อนหน้านี้อุ้มท้องเบบีน้องวิน วินวรพัฒน์ลูกชายคนแรกทำงานในวงการเสมอจนคลอด ซึ่งเธอเองได้มีโอกาส ทำงานร่วมกับนางเอกสาวสวยตลอดกาลที่ใครเห็นก็ชื่นชอบ และตกหลุมรักในความสุภาพอ่อนโยน และมองโลกในแง่ดีเสมอ นั่นคือแอฟทักษอร ที่หลังจากร่วมงานกันแล้วทำเอาสาวหนูเล็กถึงกับขอแชร์ภาพไว้เป็นที่ระลึก เพราะเพิ่งได้มีโอกาสเจอกัน เรียกว่าหนูเล็กประทับใจในความงาม จนเปรียบแอฟว่าสวยราวกับนางฟ้า ตลกดังถึงกับบอก เจอแล้วหลงรักเลย สายฮากับสายสวยมาเจอกัน เอาจริงๆ หนูเล็กก็สวยใช่ย่อยเหมือนกัน ทั้งนี้หนูเล็กก่อนบ่าย ได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมขณะเจอสาวแอฟเป็นครั้งแรก พร้อมระบุข้อความว่า เพิ่งเคยเจอตัวจริง พี่แอฟสวยยังกับนางฟ้าเลยพี่ น้องเฮ้อ เห็นแล้วหลงรักเลย เรียกได้ว่าเธอประทับใจสาวแอฟมากๆ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเคยมีโอกาสไปออกรายการร่วมกัน โดยสาวหนูเล็กบอกว่าแอฟทักษอรนั้นเรียบร้อยเหมือนสามีของเธอเลย เพราะสามีของเธอเองก็ไม่ค่อยพูด แถมยังพูดเสียงเบา โดยนานๆทีจะเห็นนางเอกสาวแอฟทักษอรมาออกรายการทอล์กโชว์สัมภาษณ์เปิดใจ มาครั้งนี้ได้ควงคู่แพทณปภา มาออกรายการเสือสิงห์กระทิงซ่า งานนี้เปิดใจกับคำถามเด็ดๆจาก3พิธีกร ตุย เกียรติกมล หนูเล็ก และดีเจนุ้ย สำหรับช่วงถามแรง ตอบเร็ว ที่ทำเอาสาวแอฟต้องอึ้งกับคำถามว่า ตุ้ยถามว่าพี่แอฟครับ ขอคำหยาบที่สุดในชีวิตที่เคยพูดคือคำว่าอะไร สาวแอฟตอบ โอ้โห หยาบสุดหรอ ผอสระอัวผัว เพราะว่าอะไรรู้ไหม พูดในรายการกับแพทนี่แหละ แกล้งให้พูด สาวแพทเสริมว่าคือในสคริปต์มันเขียน เลยว่าศึกแย่งผัว พอพี่แอฟอ่าน พี่แอฟพูดว่าศึกแย่งสามี น้องบอกว่าในสคริปต์ไม่ได้เขียนแบบนั้นพี่แอฟ พี่แอฟอ่านตรงสคริปต์ด้วย สาวแอฟบอกแต่จริงๆที่เคยพูดแบบว่าคนจริงๆที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์คือมีคนสองคนในชีวิตที่โดน พี่น็อต วรฤทธิ์กับพี่เคนธีรเดช อันนี้เรื่องผ่านมาหลายปีมาก เกือบจะ10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีใครโดนขนาดนั้น ไม่เคยว่าใครขนาดนั้น ตุยถามคำว่าอะไรครับพี่ แอฟบอกเพอเจอร์ ก็เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวย อ่อนโยนและสุภาพขนาดนี้ จะไม่ให้ใครชื่นชอบได้ยังไงล่ะคะ